ในโบราณสมัยก่อนผู้ที่มีวิชาอาคมหรือครูบาอาจารย์ที่มีการฉันหมากจะต้องทำสิ่งนี้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ท่านนั้นจึงหมายปองและต้องการว่ากันด้วยเรื่องพุทธานุภาพเหนือประมาณและเครื่องรางปริศนาของเราวันนี้ก็คือลูกอมชานหมากชาตรีหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงผู้ที่มีอาคมหรือเกจิคณาจารย์ท่านฉันหมากเพื่อเป็นยาเพิ่มกำลังวังชาไม่เกียจคร้านให้ตื่นตัวสำหรับการปฏิบัติอยู่เสมอทั้งยังให้สรรพคุณทางยาทางด้านขับพิษซึ่งก่อนการเคี้ยวหมากนั้นจะมีการเสกเสียก่อนจึงทำให้มีคุณอันดับแรกต่อมาขณะเคี้ยวผู้ทรงอภิญญากำหนดจิตบริกรรมคาถาทุกขณะจิตชานหมากจึงมีอานุภาพสูงทั้งเมตตาป้องกัน กล่าวว่าพุทธคุณสำหรับคนที่ครอบครองชานหมากสามารถกันภัยอันตรายรอบตัวแคล้วคลาดจากเหตุการณ์ร้ายแรงให้เรารอดพ้นเรื่องลาภก็ดีเจ้าที่เจ้าทางเอ็นดูเปิดโอกาสเปิดทางครับสามารถรักษาโรคได้ทำน้ำมนต์ได้รักษาโรคเวรโรคกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรไม่เบียดเบียนและยังว่ากันว่าพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำสามารถกันอาวุธศาสตราระเบิดปรมาณูรังสีได้ในระยะ 4 เมตรกว่าจะเป็นชานหมากของหลวงพ่อต้องเข้าพิธีทั้งหมด 4 ครั้ง 4 ศุกร์ศุกร์แรกวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2534 ที่บ้านคุณสมบูรณ์เวสสารชานนท์วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมปีเดียวกัน สถานที่ปฏิบัติธรรมซอยสายลมอาสาฬหบูชาตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมปีเดียวกันเสกพร้อมน้ำมันชาตรีมีดหมอชาตรีและน้ำมนต์ชาตรีวันศุกร์ที่ 2 สิงหาปีเดียวกันเสกสถานที่ปฏิบัติธรรมบ้านสายลมจึงกล่าวได้ว่าชานหมากชาตรีของหลวงพ่อฤาษีดำนั้นเป็นชานหมากที่คุ้มครองป้องกันทางด้านพยานอันตรายดีเลิศครับพี่ๆลองค้นบ้านดูนะครับบรรพบุรุษพี่ๆอาจจะไปเคยทำบุญกับหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงในอดีตก็เป็นได้ครับ